โรงเรียนวัดโขดหินมิตรภาพที่ สี่สิบสอง ตั้ง ณ เลขที่ ยี่สิบทับเก้า ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง โดยมุ่งจัดการศึกษาให้กับนักเรียน ให้มีมาตรฐานและคุณภาพ เน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการดำรงชีวิต ทั้งยังส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันโรงเรียนจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสี่ คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบแปด คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการภัสราภรณ์ ทีธนพงศ์ โรงเรียนวัดโขดหินมิตรภาพที่ สี่สิบสอง ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ คือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี โดยใช้ความรู้และคุณธรรม สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ประจำฐานการเรียนรู้เสวียนรักโลก เสวียนคือการทำกรงล้อมรอบต้นไม้ โดยใช้ไม้ไผ่เพื่อเก็บใบไม้ให้ทับถมจนเป็นปุ๋ย ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน แต่โรงเรียนเราได้พัฒนาให้คงทนแข็งแรงขึ้น เพื่อยืดอายุการใช้งาน เสวียนรักโลกเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยอินทรีย์ โดยใช้ขยะจากธรรมชาติ เช่น ใบไม้ กิ่งใบหัก ผ่านกระบวนการย่อยสลายตามธรรมชาติ เพื่อให้ได้ปุ๋ยจากเสวียน ซึ่งขยะเหล่านี้สามารถหาได้จากโรงเรียน เพราะโรงเรียนเรามีต้นไม้เยอะ ทำให้เกิดขยะค่ะ ในฐานของเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำปุ๋ยจากเสวียน หรือเรียกง่ายๆว่าปุ๋ยไม่กลับกอง ซึ่งฐานนี้ฝึกให้ทุกคนมีความรับผิดชอบ มีความอดทน มีวินัย ความสามัคคีในการทำงาน และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆฝ่ายด้วยค่ะ ซึ่งผลที่ได้ตอนนี้คือเราสามารถลดขยะทางธรรมชาติในโรงเรียนของเรา และได้ปุ๋ยอินทรีย์กลับไปใช้งานในการบำรุงต้นไม้ ซึ่งสามารถลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยได้เป็นอย่างดีค่ะ ชีวิตที่เรียบง่ายก็สร้างความสุขได้หากเรารู้จักคำว่าพอเพียงและเพียงพอ มาร่วมเรียนรู้คำว่าพอเพียงกับพวกเรากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็มและลืมเสาเข็มซะด้วยซ้ำไป พระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า